ของขวัญวันเกิดของพี่วินค่ะ กีตาร์เด็ก ออกมาเล่นหน้าบ้านโชว์ซะเลย โอ้โห ลูกดึงอย่างนั้นเดี๋ยวขาด โอ้โห ความรุนแรง ความรุนแรง เขาให้ดีดหรือไม่ให้เคาะ อ่ะดีดอย่างงี้ ทำอย่างงี้ ปัดๆงี้ ปัดๆงี้พอละ โอ้โห มีเกา มันเป็นเพลงไหมน่ะ พอแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ ไม่เอา ไม่เล่นรองเท้าแม่ ไม่เอา ไม่เอา รองเท้าตัวเองเล่นไป รองเท้าตัวเองเล่นได้ รองเท้าตัวเองเล่นได้ เล่นไป เอาซบซบซบอีกแล้ว เอาไปไปไปเอา หาที่นอนส่วนตัวของตัวเองเหรอ ฮะ ไปไหนอ่ะ แล้วหลบเข้าไปทำไมนะโห ชุดแดง เต็นท์ก็แดงแบบ อ่ะ รองเท้าตัวเองเล่นไป รองเท้าตัวเองเล่นไป ลมแรงมากดู อ๋อ เมื่อวานลมแรงเล่นไม่ได้เลย นั่งหน้าบ้านไม่ได้ ลมแรงเหลือเกิน ลมแรงเกินไปก็ไม่ดีนะ ภาวินกำลังสนใจมองคนข้างบ้านอยู่ เขานั่งกินกาแฟกันอยู่ ไอตัวนี้ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้เลยนะ แล้วแบบว่าหูตาเหลือก <laughs> ทำอะไรอ่ะ เล่นข้างในไป เล่นข้างใน เดี๋ยวเร็ว เอ๊ะ หลักอันนี้กดไม่ลงแข็ง ดินแข็ง กดไม่ลง ปักได้อย่างนั้นอะ เฮ้ย ฮัลโหล anybody here anybody อุ้ย รถมารถมารถมา เฮ้ย รถใคร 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 โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสายตาหมด จนแซวเล็กๆว่าพี่วินเนี่ยเป็นผู้จัดการประจำซอยเลยนะ อะไรผ่านไปผ่านมาพี่วิน เล็งจ้อง ในเมื่อคนจะเดินรถจะมา นกจะบินสังเกตเห็นหมด หูตาดี นี่ใส่ชุดอะไรลูก แม่ ขอนะแม่ขอได้ไหมขอได้ปะ แม่ขอให้เหรออุ๊ยขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่คืนแม่คืน ไหนภาวินใส่รองเท้ายังไงลูก พยายามจะใส่อ่ะยกเท้าขึ้นมา <laughs> ใส่ไม่เป็น ทำไมอย่างนั้นนะอย่างนั้นมันจะใส่ได้อะ มันไปวางทาบมันไม่เข้านะลูก นี่แม่ใส่ให้ มือเดียวไม่ถนัด อย่าหดหนีสิคะคุณ ใส่ไง <laughs> ทำไมจะไปโรงเรียนแล้วต้องฝึกใส่รองเท้าเหรอภาวิน แหย่เข้าไปได้ไง ใส่ไงใส่ไง มีความสนใจ พยายามจะใส่รองเท้ามาหลายวันแล้วตัวนี้ มันอยู่ข้างนอกมันหยิบไม่ได้ ไหนทำไง อ่ะเลิกแล้วเหรอ ไม่ใส่แล้วเหรอ ไหนใส่โชว์หน่อยใส่โชว์หน่อย ใส่ไงใส่ไง รถไฟก็วิ่ง ต่อไปโครงการของเราก็คือจะทาสีบ้าน เพราะว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรมันดูเริ่มบางแล้วอะ ทาทีก็อยู่ได้ประมาณ10 ปี ก็จะทาย้ำๆตรงรอยตะปูหน่อยรอยตะปูมันแตก ไม้มันจะเสีย
พร้อมยังภาวิน
พร้อมเรื่องอะไร
ครับผม
ภาวินวันนี้ลูกจะโดนตัดผมเหรอ จริงหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหโอเคไปละไปละ
โอ้ยคิดถึงพ่อเหรอ
โอ้โห ไปละ ไปละ
คิดถึงไงเขาคิดถึง
ไปละ